ใน Firmware ตัวเวอร์ชันใหม่ของ Max สามสิบ ในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็จะมีการหลังจากการอัปอัปเดตตัว Firmware แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งในเรื่องคำสั่งการทำงานของปุ่มนะครับ การทำงานเปิดปิดเครื่องจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็คือเราจะใช้ปุ่มซ้ายมือเป็นการเปิดเครื่องแทนนะครับ โดยการกดปุ่มซ้ายตรงนี้ครับประมาณ สาม วินาที เป็นการเปิดเครื่องนะครับ ถ้าหลังจากที่จับสัญญาณ จี พี เอส แล้วมันจะเป็นรูปกราฟแท่งกราฟขึ้นมา หลังจากจับสัญญาณ จี พี เอส ได้แล้ว ในการเริ่ม Start การปั่นนะครับ ก็ให้กดสั้นๆหนึ่งครั้ง มันก็จะมีไอคอนเป็นเครื่องหมาย play นะครับขึ้นมา ตรงนี้ก็คือการเริ่มการปั่น ถ้าปั่นไปแล้วต้องการหยุดชั่วคราวนะครับ ก็ให้กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขจะกระพริบนี่เป็นการหยุดชั่วคราว ถ้าหากต้องการปั่นต่อ ก็กดสั้นๆอีกหนึ่งครั้งปุ่มซ้ายมือนะครับ ก็เป็นการปั่นต่อ ถ้าหากสิ้นสุดการปั่นนะครับ จบทริปแล้วก็ให้ปกดปุ่มตรงกลางค้างประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับ เครื่องหมายไอคอนก็จะหายไปนี่ก็คือการหยุดหยุดปั่นนะครับสำหรับปุ่มตรงกลางอีกหน้าที่หนึ่งก็คือในการระหว่างที่เราปั่น ก็ถ้าหากเป็นการกดปุ่มตรงกลางก็จะเป็นการนับแลบหรือนับรอบการปั่นนะครับผม ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงใน Firmware เวอร์ชันใหม่นะครับสำหรับตัว สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ของตัว Max สามสิบ